สบายดีสาวเฮ็ดหยังน้อ
โดยเฮ็ดลาบ
ฮะ
ลาบ
เฮ็ดลาบเฮ็ดลาบไปใส่
ปันไอกินหั้นแหละ
ผัดไอ้กินนี่
โดย
ใส่เรานี่บ่
โดย
ป๊าดพี่น้องครับ มื้อน้องสาวหลาน้องหน้าเฮ็ดลาบสู่กินพี่น้องโอ้โห ก็เป็นแต่แซ่บแท้แซ่บกว่าลาบแม่ค้าเด้อเพิ่นว่า
แซ่บบ่
นี่คือ ฝีมือจากน้องสาวนะครับผมนะฮะน้องเฮ็ดลาบสู่กินครับพี่น้องครับผม ใส่บังดูล่ะใส่ถือไว้เด้อถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
เจ้าถือก่อน เฮียนะ
ไปถือมาบัดนี้
ไปเอาแถม
แถมน้ำบ่เดียวนี่ใส่อันนี้ลาบบ่นี่ พี่น้องครับนี่คือลาบนะฮะโอ้โห ลาบสูตรสาวปากสั้นพร้อมด้วยอันนี้โอ้ยอันนี้จุตับบ่นี่
เนี่ยแหละ
30 กีบพันตับพี่น้องครับผม นะครับมาจานปองมา
ครับ
นะฮะ
ไปลงโต๊ะครับ
ระวังขวมเด้อ
ครับครับ ตัดต่อสรุป
เออ นะฮะ โอ้โห นี่คือ โอ้โห
ตื่นขึ้นมาเลย
ผ้าขี้ริ้ว
พันตับ
พันตับพี่น้องโอ้โหแล้วอันนี้คือลาบ
ลาบสูตรปากสั้น
แมนครับบักลาเอาพัดลมมาในคำแพงคือเป็นห่อนๆแท้
ครับ
พี่น้องมา
ไปให้ครับ
ฝากร้านน้องสาวพี่น้องก็ร้านนางคำแยกโล่งหมอหน่อยครับพี่น้องครับนี่ฮะโล่งหมอหน่อยนะครับผมนะครับร้านอันนี้คือร้าน สำหรับร้านนางคำพี่น้องเด้อเฟอลาบ ข้าวผัดแกง นะครับข้าวราดหนาต่างๆ ติดต่อได้เลยนะครับผมที่แยกโล่งหมอหน่อยนะครับ ฝากร้านน้องสาวเนี่ยครับพี่น้องครับนี่ครับผมมีเฟยกินแซ่บๆนะครับสูตรนี้มาจากเชียงขวาง นะครับมาจากแขวงเชียงขวางนะครับผมนะครับเส้นนุ่มๆนะฮะโอ้โห เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง
มาละเบาเท้า
ขอบใจเด้อมาละเบาเท้าหัวจักเบาเท้าหอมบ่นี่ เออมาละเบาเท้าพี่น้องครับผม เนาะเรากินไปได้แซ่บพะโล้ให้ เข้ามากินข้าวเราบ่ได้เด้
แม่นครับ
กินข้าวแล้วมันอิ่ม อ้วนนี่ซื้อได้กินหน่อย
ครับ
นะฮะ มามาสาวมามาน้องหน้ามานะครับกินแล้วชอบไปเที่ยวน้ำตก ไปตาดเต็กบ่
ตาดเต็กลูก
ตาดเต็กอยู่ไสน้องเอ๋ยมื้อนี้วันอังศุกร์วัดมื้อ
วันอังศุกร์
มื้ออื่นวันเสาร์วันอาทิตย์
มื้ออื่นสิเมื่อแล้ว อันนี้คืออะไร
แกงเพีย
แกงเพียออมเพียขมๆพี่น้องครับโอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ พี่น้อง คักหลาย มีหยังลานี่น้องหน้า
เพีย
ฮะ
แก้วเพีย
แก้วเพียบ่นี่
เจียวเพีย
แก้วขี้ <laughs> ขี้งัว พี่น้องครับ สุดยอดเลยนะฮะโอ้โห นี่คือแจ่วเพียพี่น้องนะครับ อันนี้คือลาบสูตรเมืองปากซัน คักหลาย
เดี๋ยวก่อนนะจะถึงว่าง
มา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 กินนำกัน มาเอ่ยมา มาแม่ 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 นะฮะ น้องสาวไปซื้อเนื้อเมียสู่กินพี่น้องครับผมนะฮะ นี่คือซี้นงัวน้อย มาพี่น้องมา มากินกันครับผมครับปอง อาจารย์ปอง
ครับ
อ่ะ
อ๋อ
ผู้สาวจกเข่าให้
ครับครับครับ
น้องสาวหลา น้องสาวหลาพี่น้องครับผมอ่ะ
ครับ
ด้วยอาจารย์ปองคำนี้ให้เบิ่งได้นี่
นี่ต้องให้มันมาหอดปากซัน
ครับ บ่ต้องใส่เขา
อ๋อ
เขาจำเลย เอาดิจำเลย พี่น้องครับ ผมมัดผักหอมบัวอย่างดีพี่น้อง
โอ้
ถือขวดถ้วยแก้วขึ้นมาบักลามานี่
คุย
นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ
เกี่ยวกับ
ดูคำนี้นะฮะ จากอาจารย์ปองนะครับผม โอ้โห นี่ครับ ปาด
อืม
ยังไงบ้าง
ผมไม่เพิ่งอันนี้เลย
ใช่เอา มาแม่ อุ้ย หมดหน่วยพอตัวนี้
อืม
เป็นไง
แซ่บนี่ครับ
ปาด
หัวสดๆ
เอา
อื้อหือ
กินข้าวบัดนี้
เอา
อุ้ย มาพี่น้องมา ขออนุญาตครับผม สายดิบต้องอาจารย์ปองครับผม ผมนี่ต้องสายสุกครับผม กินได้อยู่แต่ว่ากินบ่เก่งพี่น้อง เพราะว่ามัน
มาคุยกับใส่
คือแซ่บแท้
อืม
ดีเด้
แจ่วกระแซ่บ
เนี่ยวันพลอย
นะครับบ่เหนียวครับ เนื้อนุ่มๆไป
มันก็ปีนแบบมาขึ้นนะ
มาพี่น้องมา อันนี้แกงอ่อมเพียแซ่บแซ่บแซ่บมาละ ขมจำขม
ครับ
เอาบานนี้เจ้า สุดยอดเลย
อืม ครับ
ปาด พี่น้องครับ มาพี่น้องเด้อ มากินข้าวร้านเรื่องด้านน้องสาว
จะข้ามกันนะ
นะฮะ เหมือนแมนบ่อาจารย์
หืม
ใจแล้วได้เนาะ
คักติ
นะครับ
พี่น้องครับ เบิ่งครับ ซาซาบักละ ให้เบิ่งนำเนี่ย
เจียวกินมาหลายๆ
ปาด เอาหน้ากินให้เบิ่งดูนี่ นี่
ผู้เฮ็ดผู้เฮ็ด
ผู้เฮ็ดกินให้เบิ่งดูนี่ อ่ะ
เอาละบัดนี้
นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วครับ เบิ่งครับ เบิ่งน้องสาวจะกินให้เบิ่งครับ
เรียนกันได้นี่
เออ เอาล่ะ เอา ใส่ละถ้วยแก้วมาเบิ่งดูอ่ะ คักบ่ สุดยอดเลยนะครับ ทักทายกล้องนี่ล่ะ หนึ่ง สอง สวัสดี จันปอง ทักทายกล้องดู หนึ่ง สอง สาม อ่ะ สวัสดีนะจ้าพี่น้องได้เร็วนี่
สวัสดีครับ
พี่น้องครับ ลาบเนี่ยแซ่บอีหลีพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งครับ เบิ่ง ลาบใส่เพียหลายเป็นมาเพียเนาะ
แม่นครับ
แซ่บเว้ย เฮ็ดสูตรในสู่กินนะอาจารย์ปอง เป็นมาเพียไหม
คือแบบแซ่บเพียรสเพียหลายๆ มา
แม่น แซ่บพี่น้อง แซ่บ ใส่ผักหลายๆ โอ้ คักๆๆ ต้มนี่ก็แซ่บ กินน้องลา กิน กิน กิน
แซ่บทุกอย่างเลยครับ
ผักเต็มถาดนะครับพี่น้องครับผม อยากกินมาร้านนี้ได้เด้อ เฮ็ดสู่กิน
ครับ
นะครับ ร้านนางคำเฝอนะครับผม เอาพริกว่าจาน
ครับ
เอาแม่ เอาแม่ คักหลาย
ถ้าผู้ก็กินแหน่ นั่งเบิ่งกันอยู่เนี่ย
<laughs> นี่ กินแม่เจ้าของติ
เจ้าของ
นะครับ เบิ่งครับ ขออนุญาตครับ นี่ แจ่วของแซ่บแซ่บเนี่ย
ครับ ตั้งแต่แจ่วบ้านเฮาอยู่ครับ เออ ไม่ข้าวคั่ว เนี่ยใส่ข้าวคั่วเด้อพี่
แม่น
อันนี้กันยังเนี่ย
ใส่
แซ่บแม่ แซ่บแซ่บ
ครับ
ให้สูตรดู
ฮะ
นี่สูตรอยู่
มีสูตรอยู่บ่ คักคักพี่น้อง มากินนำกันนะพี่น้องเด้อนะครับ กับร้าน แต่ปองเอาอีกไว้นี่ละ
ครับ
ร้านนางคำขายเฝอ แต่นี่ก็มีพี่น้อง จังหวัดไอ้ไส้เนาะ ไอ้สอนเพชรเนาะ
อ๋อ ครับ
ทั้งบางเวียงเนาะ ครับ ทั้งเวียงจันทน์เนาะ
ครับ
ไอ้ซีกันอะไร ไอ้สอนเพชรเนาะ
สายพันธุ์ตับเพื่อนเพื่อนก็ได้
นั่น แก้ว สุดยอด มาปากซัน
ครับ
แวะมาร้านนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
นี่ภูเขา
ภูข้าวก็มีเนาะ นะฮะ
ภูข้าว แจ่ว
นี่
ยังหลายอยู่ได้แจ่วนะ เป็นรส แจ่วคือโทรศัพท์
สุดยอดเลยความแซ่บของมาพี่น้องครับผม